โอเคผมอ่ะสวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่องแซมวัยรุ่นคริปโตผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ตัวของ Bitcoin นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะเป็นวิเคราะห์สั้นๆแล้วกัน ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ Bitcoin ก็เช้าวันนี้นะมีการพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 95,000 ดอลลาร์นะครับอาจเป็นการพุ่งลงมาเป็นเส้นตรงนะครับเรียกได้ว่าเป็นแหล่งหรือเปล่า ถ้าหากว่าในแท่งเทียนอ่ะมันใหญ่อยู่อ่ะในวันเนี่ยมันอาจจะใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าในเชิงราคาผมมองว่ายังไม่ได้พุ่งเยอะขนาดนั้นเหมือนมันยังอาจจะเป็นแค่กระแสช่วงต้นเฉยๆในการที่มันจะส่งขึ้นนะครับกรณีที่ตลาดมันขึ้นนะครับซึ่งมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา วิเคราะห์นะครับว่าไอ้ที่ขึ้นตรงเนี้ยนะครับปัจจุบันล่าสุดเนี่ยมันขึ้นจริงไหมนะครับมันขึ้นจริงไหมแล้วก็ล่าสุดก็คือก็จะมีตัวของ CDC เนี่ยที่มันเขียวแล้วอ่ะที่มันเขียวมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ มันมีการขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยก็คือมันขึ้นจริงหรือเปล่ามันจะเป็นสัญญาณที่มันมองว่ามันจริงได้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้นะครับในมุมมอง Elliott Wave นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับกราฟเนี่ยเรียกได้ว่าตอนเนี้ยนะครับ Bitcoin ในภาพใหญ่นะคือมันมี2แบบเนาะ2แบบอย่างแรกคือแบบแรกเนี่ยที่ผมมองว่า Bitcoin เขาอาจจะเป็นเคสแบบว่าภาพใหญ่กรณีที่มันลงนะถ้าหน้าลงอ่ะมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับตรงนี้ลง A ตรงนี้ขึ้น B เนาะแล้วเขาก็ทำ C นะครับตรงนี้อาจจะจบแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น A B C ที่เป็นแฟลตนะครับจบตรงนี้เนาะอันนี้กรณีที่แบบว่าเป็นแบบว่าง่ายๆนะครับในกรณีที่เรามองขึ้นเนาะแล้วก็จุดที่มันเป็นจุด เริ่มต้นเนี่ยของตัวเทรนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 84,000 หรือประมาณสักโซน 86,000 ประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจตรงไหนนะครับแต่สักจุดหนึ่งเนาะแล้วก็ราคาก็จะค่อยๆปรับตัวขึ้นไปนะครับไอเนี้ยคือแบบว่าหน้าที่มันมองง่ายสุดนะครับมันมองได้สุดอันนี้จะเป็นเคสนี้เคสแรกนะครับกับเคสที่2เนี่ยคือกรณีที่มันลงเนี่ยถ้ามันลงเนี่ยคือจะมองว่าชุดเนี้ยคือเรามองว่า B ไอตัวของคลื่น C เนี่ยยังไม่จบนะครับคลื่น C มันจะยืดออกไปนะครับแบบนี้มันจะใช้เวลานานมากนะครับก็คือตรงเนี้ยนะครับคุณดูว่า B ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ B ใช้ประมาณสักโซนตีว่า210วันใช่ไหมหมายความว่า C เนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับมันก็จะใช้เวลามากกว่า210วันนะครับก็อาจจะประมาณตอนถึงประมาณกลางเดือนมีนากลางเดือนมิถุนายนไปถึงเดือนกรกฎาอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปถึงตุลาอย่างเงี้ยหรืออาจจะปลายปีอ่ะที่มันจะลงจบนะครับซึ่งมันจะแบบว่าค่อยๆลงแบบ sideway ลงไปนะครับ sideway ลงไปประมาณนี้นะครับแล้วก็จบขา C ตรงนี้แล้วขึ้นต่อนะครับในภาพใหญ่เนาะ อันนี้แบบง่ายๆแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับก็คือที่เอาตรงคือไม่ว่าที่นับอ่ะมันจะถูกต้องชัดเจน 100% หรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะแต่ว่าในเชิงทิศทางอ่ะผมบอกเลยคือมันมี2อย่างนี้นะครับก็คือ มันจะเป็นแบบสีเหลืองเนาะเดี๋ยวผมวาดสีเหลืองไปแล้วกันนี่มันก็จะแบบค่อยๆไต่ลงมาปุ๊บเสร็จแล้วก็ขึ้นต่อในภาพใหญ่ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะกันต่อไปเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยก็คือจะพุ่งขึ้นไปเส้นตรงเลยนะครับ แบบนี้เนาะนี่อาจจะมีติดนิดหน่อยเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปเส้นตรงเลยนะครับ ก็คือเราไม่แน่ใจอะว่าเขาเนี่ยจะขึ้นเลยนะ จะขึ้นเลยตอนประมาณช่วงต้นปีนี้นะ อาจจะขึ้นไปเลยหรือไม่ก็อาจจะลงต่อไปจนถึงประมาณเกือบ กลางปีเนาะหรือประมาณเกือบปลายปีแล้วก็จบในฝั่งของขาลงและขึ้นต่อในภาพยาวๆคือเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นเคสไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยคือมันมีในภาพย่อยที่มันเห็นได้ชัดอยู่ก็คือตรงราคาที่ 84,000 ตรงนี้นะครับ โดยการที่เราใช้ elliott wave นะครับ คือตรงเนี้ยมันนับยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือช็อตตรงเนี้ยนะครับมันนับได้ว่ามันลงมาเป็นคลื่น1ตรงเนี้ยเป็นคลื่น2ตรงเนี้ย3เห็นชัดเนาะ4นับ4ตรงเนี้ยเราจะมองว่า 4 จบแล้วก็ได้แล้วทำ5 fail นะครับ อันเนี้ยกรณีที่ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ก็คือหลังจากคริสต์มาสอ่ะคือถ้าใครที่แบบว่าแบบอยู่กับผมอะไรเงี้ยดูคลิปเรื่อยๆจะรู้เลยว่าอ๋อจุดเข้าเนี่ยมันมาตั้งแต่ตอนคริสต์มาสแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครที่เข้าสายขึ้นอยู่เนี่ยก็คือแบบว่าขาขึ้นหรือว่าอะไรที่แบบว่าได้เคยย้อนดูคลิปอ่ะจะเห็นได้ชัดว่าสัญญาเนี่ยมันมาตั้งแต่ตอนช่วงคริสต์มาสแล้วก็ตอนเนี้ยออเดอร์ก็ยังถืออยู่ยาวก็เรียกได้ว่าถือมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับว่าตีว่า 20 กว่าวันนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องลุ้นนะครับ ก็คือ RR มันน้อยมากอะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ นี่กรณี long เนี่ยอย่างเช่นเราใส่ไป10,000ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าหากว่ามันขึ้นไปเนี่ย all time high เนี่ย all time high เนี่ย RR มัน1ต่อ10อะใส่ไปหมื่นได้100,000อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กรณีที่มันพุ่งขึ้นไปสูงๆเนี่ยอย่างเช่นไป150,000หรือ200,000เนี่ยมันได้เยอะมากนะครับ RR มันเยอะมากนะครับไอเนี้ยไอตัวเนี้ยคือเราต้องเล่นเสี่ยงก็คือแบบว่าเหมือนกับ ในมุมมองไอเขาเรียกว่า เงินที่ใส่ไปตรงเนี้ยนะครับที่เราเล่นที่แบบว่าเป็นกรณีแบบว่าถ้าว่าอยู่ๆแบบคุณจะเล่น future อะไรเงี้ยตรงเนี้ยนะครับก็คือต้องอย่าเป็นมูลค่าที่มันเยอะนะครับมันต้องแบบว่าเป็นตัวของพอร์ตที่เป็นตีว่า1%ของพอร์ตอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออย่างเช่นแบบว่าถ้ามันกำไรมันกำไร10% ของพอร์ตอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันก็จะเสี่ยงหน่อยดังนั้นเลยคือตรงเนี้ยมันไม่ควรที่แบบว่าเหมือนเอา 20-30% ของพอร์ตมาเล่นนะครับอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนเนาะว่าอันเนี้ยคือแบบว่าเป็นเคสที่ผมเล่นนะครับล่าสุดนะครับผมเล่นล่าสุดนะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นจริงเนี่ยมันจะเป็นตามเส้นสีขาวมันจะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับแต่อีกเคสเลยคือเป็นเคสที่แบบว่า กรณีมันลงเนี่ยก็คือเป็นเส้นสีเหลืองนะครับแบบนี้เส้นสีเหลืองแบบนี้คือยังไงถ้าเป็นเส้นสีเหลืองเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันคืออาการที่มันบอกว่า wave 4เขาเนี่ยยังไม่จบนะตรงเนี้ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ wave 4อยู่นะครับอาจจะยังไม่จบก็ได้หรืออาจจะแบบตรงนี้อาจจะขึ้นไปทำ wave 4อยู่นะครับประมาณนี้เนาะนี่ทำ wave 4อยู่ก็ได้หรืออาจจะ sideway อีกหน่อยสักระยะหนึ่งเลยนะครับสักระยะหนึ่งเลยแล้วก็ลง wave 5นะครับประมาณนี้นะนี่ wave 5ยืดไปยาวๆนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ ไปจบประมาณเกือบกลางปีหรือปลายปีแล้วก็ขึ้นยาวนะครับคือตอนนี้ Bitcoin อ่ะคือที่ผมกังวลอย่างเดียวอ่ะคือในฝั่งขาลงผมกังวลว่าแบบว่าคือมันจะลงแบบว่าเหมือนลงฮวบเดียวอ่ะลงมันเหมือนมันขาดลงนิดนึงอ่ะแต่จริงๆคือถามว่ามันลงมันไม่ลงก็ได้นะเอาตรงๆอ่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยคือถ้าหากว่าคุณต้องการจะสะสมใช่ไหมถ้าต้องการจะสะสมเนี่ยคือการมีก่อนนะมันได้เปรียบอยู่แล้วแหละนะครับต่อให้มันลงจริงๆตลาดมันลงจริงๆอ่ะมันก็ลบประมาณสักโซน 50% เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก ถ้าเทียบกับจำนวนแบบว่ามูลค่าเงิน ที่เราเสียไปตั้งแต่แบบว่า5ปี10ปีที่แล้วอ่ะมันก็มากกว่า 50% นะเห็นปะ <laughs> นั่นแหละมันผมว่ามันก็ไม่ได้หนักอะไรนะเอาตรงๆอะนะครับมูลค่านี่คือแบบว่าเทียบตามแบบเงินเฟ้อหรือตามแบบข้าวของที่แบบว่ากำลังทรัพย์ที่เราจ่ายได้ใน100บาทหรืออะไรเงี้ยนะครับตามที่อยู่ประเทศไทยอ่ะคือผมวัดเลยนะครับอย่างเช่นแบบว่า100บาทสมัยก่อน ก็สามารถอยู่ได้แบบ 2-3 มื้อนะครับแต่ว่าสมัยเนี้ยคือ100บาทอยู่ได้แค่มื้อเดียวนะเหลือจะ2มื้อแต่ว่าแบบว่าต้องประหยัดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเลยคือตรงเนี้ยผมเลยมองว่าเนี่ย คือเก็บสะสมก่อนมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับดังนั้นตรงเนี้ยคือถ้าเป็นผมนะผมจะเชียร์ให้มันลงเพราะว่าจะได้มีเวลาแล้วก็จะได้แบบว่าเก็บสะสมให้มากขึ้นนะครับกับ Bitcoin แต่ถ้าว่าแบบว่า มันไม่ลงเนี่ยมันไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าแบบว่ามันก็มีเก็บอยู่แล้วนะครับ <laughs> เอาตรงคือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้นะครับแต่ว่าเนี่ยคือในกรณีเราพูดแบบว่าเรื่อง wave นะครับมันจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งตรงเนี้ยใน wave 4ตรงเนี้ยนะครับกรณีที่ลงเนี่ยมันคือยังไงนะครับนับยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมีเฉลยนะครับนับยังไงเนาะก็วิธีการนับมันจะเป็นเคสนี้นะครับก็คือตรงเนี้ยเรารู้ว่าเป็น3ใช่ไหม กรณีเป็น3อยู่ตรงนี้นะครับคลื่น4มันจะนับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน4ชั่วโมงเนาะ คลื่น4มันจะนับได้ว่าตรงเนี้ยนะครับเขาเนี่ย ขึ้นเป็นคลื่น A เนาะนี่ขึ้นเป็นคลื่น A เนาะ นี่ขึ้นเป็นคลื่น A A แล้วก็ B แล้วก็ C ประมาณนี้นะครับแบบนี้ก็ได้เนาะนี่ประมาณนี้ A B C ประมาณนี้ครับชุดหนึ่งเนาะแล้วเสร็จแล้วก็ชุดตรงเนี้ยเขาเนี่ยทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ เขากำลังทำอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมใส่เป็น A ก่อนเดี๋ยวงงนะครับเดี๋ยวงง ใส่เป็น A ก่อนเนาะตรงนี้นะครับ A เอาเป็น A เส้นขอบก็ได้นี่เป็น A เส้นขอบก็คือเป็น A ของ 4 นะ แล้วก็ตรงเนี้ย มันยังไม่ทำ B ของ 4 นะครับ คลื่นที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับผมมองว่า กรณีนี้เป็นเวฟ4จริงอะนะตรงเนี้ยยังเป็นแค่ B อยู่ของ 4 อยู่นะครับ B ของ 4 อยู่เนาะถามว่า B จบตรงนี้ได้ไหมเอาตัวผมว่ามันค่อนข้างแปลกหรอ เพราะว่าคือ B มันจะแบบว่า มันจะต้องนาน มันจะต้องนานนิสัยของ B มันต้องนานนะครับ ถามว่ามันเป็น A B C แบบนี้ได้ไหมแล้ว C มันนับเป็นแบบว่าเป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้ได้ไหมเอาตรงคือมันก็ได้แหละ แต่ถ้าว่าอยู่ๆ wave 5มันยาวกว่า wave 3อะคุณจะนับยังไงล่ะใช่ปะเห็นปะเออคือนอกจากว่าคุณจะบอกว่าอ๋อถ้าไอ้ตรง 5 ตรงนี้มันอาจจะเป็น 3 ที่เป็น terminal ไงแล้วก็ 4อ่ะแล้วกรณีที่ 4 มันหลุด low เห็นปะเนี่ยแล้วเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม เออมันก็จะนับไม่ได้อีกใช่ปะดังนั้นเลยคือผมมองว่าตรงเนี้ยมันโอกาสในการที่มันจะไม่ใช่ B มีสูงอยู่นะครับ ก็คือมองว่าตรงเนี้ยยังไม่จบ B นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรายังอยู่ในคลื่น B อยู่คลื่น B เป็นคลื่นที่มันจะล่อให้เราซื้อนะครับ มันจะล่อให้เราซื้อเสมอนะครับ ในนิสัยของมันนะครับ ดังนั้นก็คือตรงนี้ผมเลยมองว่าชุดตรงนี้ที่ลงเนี่ยที่กำลังทำ B เนี่ย corrective B หรือว่าตัวของ B ที่มันทำอยู่อะ ผมว่าถ้าที่ผมดูนะ ตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะที่เป็น triangle นะทุกคน เป็น A ตรงนี้เป็น B เนาะ นี่เป็น B ครับ ตรงนี้เป็น C นะครับ ตรงนี้กำลังทำ D อยู่เนาะ ตรงนี้ลง D D อาจจะจบละนะครับ ตรงนี้กำลังทำ E อยู่เนาะ มันจะเป็นลักษณะที่เป็น expanding triangle นะครับ เป็นที่เป็น triangle แบบว่าปากเปิดเนาะ อ่ะปากเปิดประมาณนี้ E จะ fail ก็ได้แบบว่าเหมือนกับไม่หลุด C ก็ได้หรือจะหลุดลงมาก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ผมมองว่า A จบละ B จบละนะครับ B จบละ ตรงเนี้ยลง C ละ ตรงเนี้ย D เขาขึ้นเป็นลักษณะที่เป็น zigzag นะครับ นี่เนาะ เห็นไหม B zigzag นะไอ้ D D zigzag A B C แบบนี้ขึ้นไป แล้วคลื่น E ตรงเนี้ย คือมันอาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะ เอาตรงถามว่าจบได้ไหม มันก็จบได้ แต่ประเด็นเลยมันก็แปลกใช่ไหมล่ะ ถ้าจะจบตรงนี้ เพราะทำไมรู้ไหม คือในเชิง corrective จบได้ แต่ในเชิงของการสัมผัสราคาของตามกฎอะไรทั่วไปเนี่ย คือ B มันยังลงมาไม่ถึง 78 หรือ 61.8 เลย นะครับ ดังนั้นเลยผมเลยมองว่าตรงนี้มันแปลกอยู่ ผมเลยว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ E หรือเปล่านะครับ แล้ว E มันต้องยืดอยู่แล้วนะครับ ในตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่า E ยังไม่จบ แล้วตรงนี้เราน่าจะอยู่ในเคสตรงนี้หรือเปล่า ก็คือเตรียมทำลักษณะที่เป็น A ตรงนี้ แล้วตรงนี้ทำ B ขึ้นไปทำ B อยู่นะครับ แล้วก็เตรียมทำ C ลงมายาวๆแบบนี้ เป็นลักษณะที่เป็นคล้ายๆ ถ้าพูดแบบว่าคนที่เขาเรียน อิเลียตเวฟทั่วไปแบบว่าเข้าใจง่ายนะครับ อย่างเช่นเรียนของพี่ตรงเต่งอะไรเงี้ย ก็คือเขาเรียกว่า irregular flat ป่ะหรืออะไรกันผมจำไม่ได้ละ ไม่รู้ละไม่น่าจะใช่ running flat เออเพราะ running flat จำได้มัน C fail นะครับ มันจะเป็นแบบ feel irregular หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันก็จะแบบว่า B strong B แล้วก็ C ก็จะแบบว่าหลุดลงมาอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะลงมาประมาณโซน 61 78 นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อขา C เนาะ ซึ่งในทิศทางเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดในลูกศรง่ายๆ ก็คือมันก็จะแบบปึ๊บลงมานิดหน่อยหลุด low ยิง stop loss นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นไป ตรงนี้อาจจะเกิน high หรือไม่เกินก็ได้อาจจะไปตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็เสร็จแล้วก็ปรับตัวลงนะครับ ในภาพใหญ่ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วมันก็จะไหลยาวประมาณนี้ครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เขาลงเป็น wave 1ตรงนี้ตรงนี้2นี่ตรงนี้3นี่ไอ A B C ตรงเนี้ย4นะครับ นี่แล้วก็ลง 5x นะครับประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นในทางฝั่งของที่เป็นขาลงนะครับขาลงมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันมองได้ไม่แปลก มองได้ไม่แปลกนะครับเพราะว่าขึ้น4เป็นขึ้นที่แบบว่ามันมีความผันผวนอยู่แล้วนะครับอันนี้มันไม่ได้แปลกเลยนะครับดังนั้นก็คือชุดตรงนี้สำหรับตัวของ Bitcoin นะครับคือถ้าหน้าขึ้นถ้าหน้าขึ้นคุณไม่ต้องคิดอะไรนะหน้าขึ้นคิดสั้นๆอย่างเดียวเลยก็คือ ตัวของเป็นโลจะไม่หลุดนะครับ เป็นโลจะไม่หลุดประมาณโซน 84,000 นะครับหรือถ้าจะเอาให้ง่ายกว่านั้นแบบไม่ต้องคิดเลยเยอะไม่ต้องนับวงนับ wave อะไรนะครับลุงโฉลกแกทำให้เรียบร้อยแล้วนะผมนี่ CDC นะครับช่วยได้นะครับก็คือถ้าหากว่ามันยังไม่แดง ถ้ามันยังไม่แดงหรือยังไม่หลุดโลแบบว่าเห็นได้ชัดเป็นสัญญาณกับตัวจริงๆอ่ะก็คุณก็ถือไปเรื่อยๆนะครับถือไปเรื่อยๆเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นบอกว่าหลักการที่ง่ายที่สุดนะครับ แบบไม่ต้องนับ wave อะไรที่ยุ่งยากนะครับแบบเล่นตามระบบเขียวแดงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นว่าการนับ Bitcoin สั้นๆนะครับแล้วก็การดูอะไรให้สั้นๆว่าอ๋อเนี่ยคือจริงๆคือหน้าขึ้นเนี่ยมันมีนะครับแล้วมันเห็นมันได้ตั้งแต่ตอนช่วงคริสต์มาสแล้วนะครับแล้วส่วนตัวผมก็มีออเดอร์มี position ไว้ตั้งแต่คริสต์มาสอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังปล่อยอยู่นะครับก็มันก็คือแบบปล่อยลืมอ่ะปล่อยลืมนะครับส่วนในฝั่งขาลงตรงเนี้ยคือกรณีที่มันจะเล่นลงอ่ะมันก็เป็นจุดที่ดีละในการที่เราเริ่มเล่นลงนะครับแต่ว่ามันอาจจะต้องแบบว่า ต้องทยอยแบบว่ารอสัญญาณตัวนิดนึงก็ได้หรืออาจจะแบบว่าถ้าใครแบบว่าอยากได้จุดเข้าที่ดีอยากจะแบบว่าให้ได้จุดเข้าเพื่อจะเอาเงินกำไรตรงนั้นไปซ้ำไม้ในอนาคตอะไรเงี้ยเพื่อเพิ่มขนาด position หรือเพิ่ม lot ให้ได้กำไรเยอะขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดการเข้าที่ work นะครับประมาณนี้นะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะครับผมก็สวัสดีครับ